กันนะคะ โอ้โห ยาวใหญ่มากนะคะ อันนี้น่าจะเป็นฐานนะ และตัวนี้น่าจะเป็นร่ม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้คือฐานร่มนะคะ โอ้ใหญ่มาก ตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาไว้เปิดปิดใส่น้ำนะคะ แล้วก็มีล้อด้วยนะคะ อันนี้ก็คือตัวฐานนะคะ แล้วก็มีเหล็ก แล้วก็มีน็อตให้นะคะ แล้วก็มีคู่มือ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ก็จะมีล้อให้สองล้อ เดี๋ยวต่อไปมาแกะตัวร่มกันนะคะ ยาวมาก อันนี้ก็คือตัวร่ม อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะมากางตรงนี้ อันนี้พริกนะคะ